กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะครับผม ข่าวสารเกมนะ MU Origin นะฮะก็จะมา global แล้วนะฮะเตรียมเปิดทดสอบเวอร์ชั่น global นะฮะวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ภาษาอังกฤษนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น gameplay นะครับผมที่เขา มีมาตั้งแต่เซิร์ฟไต้หวันนะ ก็ใครรอไม่ไหวนะฮะผมแนะนำนะฮะ ใครรอไม่ไหวนะฮะผมจะทิ้งลิงก์ iOS และก็ APK ไว้เล่นไต้หวันด้วยนะครับผมเนาะส่วน APK ก็จะเป็นต้องติดตั้งด้วยแอป Installer นะเดี๋ยวผม ส่งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ใครจะทดสอบก่อนก็ได้นะภาพสวยมากนะฮะ เตรียมตัวได้เลยนะพัฒนาด้วย Unreal Engine 4 นะฮะ 3D MMORPG นะฮะ IP ออนไลน์ชื่อดังนะคือ MU Origin นั่นเองนะฮะ ใครที่รอเกมนี้อยู่นะฮะวันที่ 21 ได้ทดสอบกันแน่นอนส่วนจะตามมา จะเปิดวันไหนผมเดาๆว่า 21 ก็นับไป 2 สัปดาห์นะฮะประมาณกลางมีนาหรือว่าปลายมีนาเราจะได้เล่นกันเนาะ ส่วนใครที่อยากรู้ระบบเป็นยังไงนะฮะระบบอะไรเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์นะฮะทาง iOS และ Android นะฮะ iOS ก็ไต้หวันเนาะยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมท่าน จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆแล้วก็เกมใหม่ๆต่อไปนะช่วงนี้ยังไม่มีเกมอะไรพรุ่งนี้ถึงจะมีเกมเปิดใหม่นะฮะพรุ่งนี้ผมจะ มา stream ด้วยนะครับผม ถ้ามีเกมเปิดใหม่ก็จัดไปด้วยนะฮะ แล้วนะฮะมี4อาชีพให้เลือกนะฮะ เลือกเพศได้นะเกมนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวดู gameplay ไปด้วยกันนะสักนิดสักหน่อยนะ คลิปอาจจะยาวไม่ยาวมากนะก็ดู gameplay ไปเสพกราฟิกไปว่ามัน เฮ้ยทำไมมันภาพมันสวยจังอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะก็ดูการเล่นก่อนนะผมก็เดี๋ยวกอให้แล้วกัน ถ้าเป็น global ได้ก็สบายนะ เนี่ย รู้สึกจะลื่นมากนะขนาดเป็นเซิร์ฟ อันนี้ทดสอบเอานะ เซิร์ฟนอกเนาะ ก็เห็นไหม MU Origin 3 Gameplay Android New Old World เฮ้ยเกม Open World ด้วยเหรอ ถ้า Open World นี่แจ่มเลยนะฮะ ตัวหนังสือซับข้างล่างก็ช่างมันนะผมบังไว้แล้วกันเอาชื่อช่องโปรโมทสักหน่อยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะท่านนะ ก็ตัวละครเนียนกิ๊บเลยนะฮะจากที่ดู gameplay อยู่นะฮะ อันนี้เป็นตัวทดสอบภาษาอังกฤษเนาะ เห็นไหมพอเป็นภาษาอังกฤษมาเล่นง่าย quest อยู่ขวามือนะครับผม ดูฉากนะฮะอาจจะไม่เทียบไม่เท่ากับ Genshin Impact นะไม่รู้เขาสร้างด้วยอะไรนะ อันนั้นเนียนกิ๊บเลยแต่ว่าอันนี้ก็ให้อารมณ์ของดอกหญ้าต้นไม้ดีกว่า กระบี่เมคาเนาะ ภาพก็สวยกว่าเนียนกว่านะฮะ เดี๋ยวดูฉากต่อสู้บ้างนะฮะท่านดูมันวิ่งบ้างนะฮะ วิ่ง quest นี่ฮะ การวิ่ง quest ก็ monster ก็เนียนกริบอยู่นะ สวย แต่ติอย่างเดียวคือ เดี๋ยวเขากำลังพัฒนาทดสอบเนาะอาจจะเปิดจริงอาจจะสวยกว่านี้เพราะว่าMU Origin นี่ Origin นี่เขาขึ้นชื่อเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอะ กราฟิกนะ แล้วผมชอบมันแบบเป็นตัวละครแบบ ยังไงอะ เห็นเทพไหมชุดกงชุดเกราะมานี่แม่งโคตรเทพเลยครับ แล้วก็ดังมากสมัยก่อนเนาะแล้วพัฒนาเป็นแบบขนาดนี้ได้นะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะฮะ มีปีกผมชอบตรงนี้แหละมีปีกนะฮะแสงเงานะฮะ ก็ เลือกเพศได้เนาะภายในเกมก็ภารกิจหลักๆก็ภารกิจเสริมเนาะ dungeon ท้าทายบอสสัตว์ขี่กิวนะฮะสำคัญมาก สงครามระหว่างทัพนะฮะประลอง 3v3 มีด้วยนะ หาว่าไม่มีนะฮะ 3v3 นี่ก็น่าจะมันนะผม อันนี้ก็มาขุดเหมืองแร่นี่ผมเบื่อเกม MMORPG มาก ขุดเป็นวันนะฮะเกมกว่าจะเดินได้เนาะ turn-based มันจะง่ายดีรวบรัดดีเนาะ นี่ก็ quest เขาเรียกไปขุดแร่ศัตรูมาแล้วครับผม มีศัตรูออกมาแล้วแล้วก็ วิ่ง quest ไป กระหน่ำศัตรูนะฮะลากไปจึ๊กเข้าให้โอ้โหปล่อยมังกรนะท่านนะเป็นไง อียะ อันนี้เป็นธาตุวิสานะแม่มดนะฮะโอ้โห skill แม่งเท่ว่ะมังกร เดี๋ยววันที่21นะมาทดสอบด้วยกันนะจัดแม่งแน่นๆเลย <laughs> อุ้ยดูครับสัตว์ประหลาดนะเนียนกิ๊บเลยมังกรนะอุ้ยผมชอบมากตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ผมชอบเกมที่ ตัวละคร บอสตัวใหญ่ๆเหมือน Awaken Eva อย่างเงี้ย ยังเล่นอยู่นะ ตอนนี้กำลังบ้าMy Hero นะฮะทำไว้6 ID นะครับผม เตรียมตัวเปิดกาชาเลยแหละ <laughs> ID ไหนเปิดไม่ได้ ลบนะฮะเล่นไอแค่2-3 ID ก็พอนะฮะ นี่ครับ โอ้โห มังกรโคตรเท่นะฮะ บัฟเขาให้ อย่างเงี้ยตายยากๆเงี้ยดีครับ วิ่งวนจนเยี่ยวเหนียวไปเลย เดี๋ยวนะปลดล็อก skill หมดนะเนี่ยมันจะมีตามเลเวลเห็นไหม22ปลดล็อก36ปลดล็อกนะ มีน้ำยา เฮ้ยแรงนะครับเนี่ยดูดูจะตายแล้วมังกร เรียบร้อย เฮ้ยน่าเล่นมากครับทน โอ้ยผมเห็นแล้วผม มันเคี้ยวนะอยากเล่นนะ แล้วเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ยากเนาะ เราก็ได้อาวุธมานะฮะ อันนี้ก็ฟาร์ม bot ได้นะ เนี่ยถ้ามังกรเราแม่งกวาดล้างแบบ นะ skill 2มันกวาดล้างเยอะเลยอะนะฮะ skill 1ไม่ค่อยเท่าไหร่อุกาบาตร่วงลงมาเนาะธรรมดาไปนะฮะ เนี่ยมังกรเนี่ยครับสุดยอดนะฮะ น้ำลายไหลอีกแล้ว <laughs> เห็นเกมภาพสวยไม่ได้ครับน้ำลายไหลทุกทีนะฮะไม่รู้เป็นไรนะฮะ บอลเนี่ยบอลคันนะเรียกว่าคันนะ ถ้าเป็นผู้ชายเรียกว่าคันนะ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงว่าเคียวนะฮะ นี่ก็ทำตาม quest เนาะปราบมังกรได้เริ่มต้นแล้วก็ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ดีกว่านี่ ไปต่อสู้มันให้ไปทำอันนี้นะ โอ้โห ถ้าทำกราฟิกเท่ากับ Genshin Impact ได้นี่คือน่าสนใจมาก แต่นี้ดอกหญ้านี่ไม่เท่า Genshin Impact นะฮะ มันจะมีความสมจริงนะมีความมันวาวของตัวละครเนาะของสัตว์ประหลาด นี่ฮะท่าเนี้ย อดใจไม่ไหวเพราะท่านี้แหละแล้วผมอยากรู้ว่าเลเวล22ปลดอะไร36ปลดอะไรเงี้ยเนาะ อียะ มีเลือก4อาชีพนะฮะ ไม่รู้อาชีพไหนบ้าง <laughs> โอ้นี่ครับเท่ไหมครับชุดเกราะนี่ผมชอบตรงนี้นะ IP MU Origin เนี่ยเป็นเหมือนมังกรนะฮะชุดเกราะโคตรเทพนะฮะ แต่มาดูว่ามีอะไรที่ พิสดารกว่านี้ไหม เริ่มละเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วรูปร่างเราเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว นี่มาดู skill นี้ดีกว่า เป็นไงปลดล็อก skill หมดแล้ว ปังเอ้ยเวทมนต์นี้ใช้พายุได้ด้วยนะครับท่าน เดี๋ยวดู skill ท่าตรงนี้ดิ มังกร มังกรนี่ขึ้นไวมากมังกรกับลูกอุกาบาตนะฮะ เล่นธาตุเวทดีที่สุดแล้วรัศมีวงกว้างด้วยนะ damage โคตรดีนะฮะ แต่พายุทอร์นาโดไม่ค่อยเล่นเรื่องนะเราต้อง up เรื่อยๆแหละมั้งนะฮะ เนาะถ้าเปิดจริงๆก็เล่นไปเรื่อยๆ up เรื่อยๆนะประมาณนั้นนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวให้ดูนี่แล้วกันนะ นี่ ขี่นะสัตว์เลี้ยง <laughs> น่าสนใจไหมก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกท่านนะก็เป็นน้ำจิ้มเนาะวันที่21เดี๋ยวก็ค่อยลุยกันยาวๆนะ ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากๆนะใครรอเกมแนว MMORPG Open World นะอันนี้ก็ไม่ควรจะพลาดเลยนะฮะ ขนาดผมไม่ใช่สาวก Open World ผมยังน้ำลายไหลเลยนะฮะคันนะฮะ ผู้หญิงก็เคียวไปนะผู้ชายก็คันนะยิกยิกคันมือนะไม่ใช่คันอะไรนะไม่ใช่เป็นสังคังด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆรออดใจรอแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเปิดระบบกันเนาะยังไงก็ วันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะฮะ เตรียมตัวทดสอบนะฮะยาวๆกันเลยนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะเล่น เซิร์ฟ จีนนะจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิป description เนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้ หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆน้ำลายไหลได้นะแล้วก็ มีอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะพรุ่งนี้มีเกมใหม่ด้วยนะเดี๋ยวติดตามช่องผมไว้นะไม่ผิดพลาดแน่นอน ไม่ผิดหวังด้วยนะฮะเรามีแต่ช่องเรามีแต่เกมใหม่ๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ